กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่มเติมก็ เข้ามาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะ อ่ะน้อง สาบเฮือนหรือว่าเฮ็ดเฮือนนี่แหละ เฮือนของอัน น้องถ้วยนะพี่น้องเนาะ โอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
พี่น้อง สมสองกันมั่งเลย อืม ไปดีเด้อเจ้า
สบายดี
พออันนี้บ่ตึมๆเมื่อเช้า
แม่น
อืม คานโพโพดติ
ฮะ
คานโพโพดบ่
แม่นคันของแห้งเหรอ
อืม
ทุบออก
ที่ขึ้นฟ้านี่น้ำร้อน
แม่
อืม อันนี้ก็ได้ทุบตัวนี้ออกอีกนี่เนาะ
เลย
มันนั่น
ทุกคานจังว่า เพราะว่าคานไม้มันขุดตอนเหตุการณ์
ไม่มันบ่นั่นเนาะ
แม่
ไม่มันบ่เรียบ
เอาสีละเลงมาเลย อ๋อคือหมดไปเช่าให้
มันเอามันง่วงใส่ผลนะมัน เห็นให้ มันฝนตกนี่ครับมึงกว่า มันเฮ็ดคือสิตกหลายมื้อนะเมื่อวานนี่ตกเลยแถวเซโนแฮงเติบเลย
ว่า มันมีอย่างเนาะ
นี่ว่าสมอยอยู่
คุณสิมาทำงานดองเขาแล้วจะ คุณก็บ่ตก อื่นป้าของจ้อยเฮ็ดแล้วมันไปแล้วมื้ออื่นไอ้ เป็นเคยเพิ่นนะมื้ออื่น อะไรมาแล้วจ้อยเลย
เคยเฮาไปต้องไปเบิดมื้อเบิดเว้นบ่
สองมือนะ
ฮะ
สองมือ
เออ
เพื่อย่อเข่าย่อน้ำเลยเฮ็ดอยู่กินเลย เบิดมือทำว่า
บ้านข่อยบัดเกิดไปมีแต่ไปซอยซีนให้แต่ ไปอัน ย่อกันนั่นคือกับพวกผู้หญิงเขาจัดการเองเขาบ่ได้เฮาบ่ได้ช่อหรอก มีแต่ไปซอยซีนซอยหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยเขาเป็นคนจัดการเบิด
ให้อยู่น้ำเคยเบิดเลย คำบนใดถึงบนเอ้ยน้องเขาหลายกันคะนี้ บนใดเอ้ยน้องบ่หลายกัน มีแต่เคยยอเขายอน้ำกัน
เดี๋ยวสองฝานี่ใครอยู่หรอกดิ
ก็เอาสีให้เดียวสองขานี่แหละ เนี่ยคน
ดี
แป้งเลย ฮะ ขึ้นไหม เยอะ
เอาคู่นี้หิวใช้น้ำมาให้
ฟ้านั้นชนะโหดชำยะ
ยัง
ยังโดนเติบพี่น้องเนาะเพราะว่า ช่วงก็มีแต่ เวียกมีแต่งานดองงานหยังไปก็ต้องได้หยุด ต้องได้อันนั้นอีกมื้ออื่นนี่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ได้หยุดอีกนี่ อาจสิบ่ได้เฮ็ดเนาะเพียงเนาะ มีแต่ว่ามื้อนี้แหละได้เฮ็ด เราก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกัน การ ว่าทางนี้เพิ่นสิบ่คือทางเรานะฮีตของของเพิ่น มันบ่คือกัน ว่าเราบ่ได้อั่น ทางเรานี่มันคนละอย่าง อืม มาของยังจะ
ฮะ
มันบ่เง่งบ่
เนี่ย
มันบ่เง่งบ่คือมั่งออก
ไงกัน
เอาเงินตกเงิน
เงินไหน
เตะ เงินตามไปซื้อน้ำมันใช่ไหม ซื้อน้ำมันว่าสิดูดป่าเนี่ย
ดูปลาใส่อีกบ่
ดูดป่าในหนองนี่แหละ
ดูมื้อนี้
คือพ่อบอกว่าสิดูดมาถ้าเบิ่งจักเขาออกมาอีก
มื้อนี้บ่
เดี๋ยวมื้อนี้แล้วเหรอ
ถ้าเบิ่ง
โมเมนแล้วเลิกดองมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อพุ่นนะสิได้เก็บไผสิอยู่ดองเนาะ มื้อเนาะ
ตั้งตามมาเช้านี้มันเอาเงินหายเอาเงิน
เอาเงินไว้ชื่อ
คอยพอว่าสิเก็บเงินซื้อน้ำมันว่าสิดูด
เลิกเลิกดองพุ่น
จักเขา วิดดองบ่
ได้ยิน
ว่าคำดูดมื้อนี้เนี่ยมื้อจะได้เก็บทำจากลำหน่วยจะได้หลายหน่วย ทำหลายหน่วยนะแม่นอยู่มื้อนี้ก็ได้เอาอยู่แล้วจากสามหน่วย จากจากสามเครื่อง
บ่แล้วบ่นี่เนาะสามเครื่อง
สามเครื่องสามเครื่องเนี่ยอยู่แล้ว
เสียขาแต่พอมันลง หาหาเงินนี้ซื้อน้ำมัน
มันบ่ได้ง่ายปานใดได้ดูดปลาเพื่อเก็บเพื่อหยังอีก
เก็บไว้
โอ้
ถ้าเบิ่ง มีของเขาว่าทำเราเอาจากมามีดูดนี่เลย เพราะว่ามันสิมีอันนั้นเด้ชาวบ้านมันเด้ เขาไม่หมดเนี่ยเขาจะออกมา เขาออกหลายคนจักประมาณสาม
สามหน่วยนั่นได้เก็บอยู่หมด ตอนแรก ทำสามหน่วย แรงได้เก็บ
ประมาณสามหน่วยจักคาราบาวไปอยู่
จากคนยังไม่เห็นออกมา
นั่นแหละวะ
จากปลาจากไฟ
จักคาราบาว
เออ
ปลาเลย คือปลาเลย ได้ปลาหน่วยกับพวก
อืม
มันใจกับโลกอย่าไปยึดงานเราแน่
วิทงานได้ยินไหมอ่ะ เขาเผยก็วิทงานอยู่หรือเปล่า
เป็นกันอยู่
ดูดมันนี่เสื้อบกมืออื่นไปสิเก็บบ่
เนาะ
คาตะเวียดเด้อ
ไปก็ไปเมื่อแล้วมืออื่นเขาพูดเมื่อแล้ว แท้จนจ่อยเก็บผู้เดียว
ควานได้ไงจ้า
โอ้เก็บก็มีแต่ปลาใหญ่เก็บได้แล้วเพียง
อืม
<laughs> ถ้ามีแต่ปลาเอาปลาซีโร่
ต้องเอาอยู่
เฮ้
เบิดแล้วผู้เดียวนะจ้อย
เก็บเลย
หมูม่วนแล้วเก็บผู้เดียว คือได้เก็บหลายคน
มีใครอยู่เนาะบัดลงไปหาตึกหรือคือว่าสมอยจะมีอยู่เนาะ
ไม่แล้ว
ไปเวลาเอาห้ามเกลือแค่ละผ่านขึ้นมาอยู่ละ กระตึกคนบ่ถึง
เพราะคำว่าเขาเจ้าให้ดูดไปใส่ดูดไปใส่น้องมัน พอมูหรือว่าดูดดูดใกล้ๆฮะมันบกไว้ของดูดเฮาดูดใกล้ สายยางมันนะ
มันช่วยจ่อเนาะ
อ่ามันช่วงเจ้านะคเดียวนะ
ตั้งขึ้นดูดลงน้องเรา
เอาใส่สายยางยาวนี่นานบก
นี่ก็จะหาสายจะจ่ออะไร
อืม
เขาบดูชน้องกับพ่อตะวิทคันฟายถิ่ม
อืม
ดูดลงให้น้าทั้งนั้น
อันโตมันจก
มันมันมีห้องอยู่เด้สายห้องน้ำไป
ลงห้องลงขวมทางพุ่นเนาะ
ปล่อยลงตามห้องเลย
น้ำขวมทางไหนก็ อ่าอ่าลงพุ่นเลยแหล้ว
แม่ ไปสิปล่อยเขาก็บ่ใส่สายยาวพอวิทมันนั่นขายให้ก็ มันจะบวกไว
บุกพิษแรงจะเพิ่ง
เขาสร้างพุทธยังบ่ได้มาบ่มื้อนี้น้องจ้อย
ยัง
สมอยอยู่บ่
ยังเลย บ่ฮ้อนเลย
มีพวกกุ้งพวกซิวนะคนบ่เคยสอนจักเทื่อ น้องแบบนี้
ลงไปสอนกลางคืนนั่นบ่ได้มีเด้
ฮะ
ลงสอนกลางคืนมันเอาห้องบ่มี
กุ้งซิวนะ
แม่น
ช่วงที่มีแท้หนองบ่ได้คนบ่ได้ไกล
ครับลงมนเขาลงสอนสองบาทนี่ลงมนมันตื่นนะบ่มีแต่ว่า
คือว่าหนองมันไกลให้หน้าแต่ปลาน้อยบ่ได้เนาะ
เออ มันไกลห้องก็ไม่
พวก อืม
มันแบบมันเป็นโดนแน่ทั้งนั้นเนาะ
ปลาเบี้ยน่ะจักสิใหญ่หรือบ่
ใหญ่ดอกมันถึงมองยังยังตัวใหญ่
มันแต่รุ่นตัวถึงมองแหละใหญ่กว่านั้นบ่มี
เพราะมันมีแต่ปลาปากแหละมันอันนั่นเนาะ มันบ่มีปลาพวกเกล็ดแดบเกล็ดหยัง
ได้
ปลาเกล็ดแดบน่ะปลาจีนน่ะมันใหญ่
ไหนถึงมาแต่ไปจะแล้ว
มันดูดเฮาล่างหนองล่างอย่างนะเอาพันธุ์แบบพวกนั้นโดดมาใส่มันใหญ่
แม่นว่าสิดูดปีนี้สิให้พ่อเอาปลาแรกปลาขาวมันนะ
มัน หนึ่งมากับมันกินง่ายได้ปลาพวกน้ำมันเฮาลง
เอาง่ายอีก
แต่มองแค่อย่างมันก็อยากถือแล้วเนาะ
แม่
พวกปลาป่านี่คือลายยังไง
มันถือยากปลาพวก ถือมองยาก
บ่คือปลาเกล็บถือสบายบ่
เฮาไล่แล้วมันอยากเต้นเนาะได้อันนั้นนะเฮา
มันก็ม่วนได้หลายปลาเกล็บดอกมันบ่คือกันเลย
เฮาอันชนหยังมันก็อยากดิ้นอยากเต้นเนาะ
คือปลาที่นี่แล้ว มาอยู่กับที่ก็ปล่อยหลายๆ
อืม
หลายนอนแล้วซื้อมาปล่อยมัน
ปลานิลเฮาปล่อยก็มันได้ลูกมันนำปลานิล มันเฮาปล่อยสมมุติว่าน้ำบ่บกแล้วมันเลี้ยงลูกได้ปลานิล
บ่ได้ซื้อต่อไปเนาะ
แม่น
เป็นลูกมันเอง
ปลานิลนั่น นั่นเด้มันก็ตัวใหญ่อยู่ได้ปลานิลขี้ไก่อะเขาเอิ้น ปลานิลนั่นน้ำมันกระซ้ำนี่มันกินหัวอาหารน่ะมันบ่อยากใหญ่
โอ้
อันมันบ่มีลูกอันนี้มันบ่เลี้ยงลูกอันนี้
ปลานิลกับเจ้าขายในกระซังนี่บ่ใหญ่เนาะ
พอใหญ่อยู่ฮะมันบ่มีลูกได้เขาขายตัวหนึ่งสองพันพุ่นไหนอะลูกมันน่ะ เอาปลาน้อยเด้ลูกมันน่ะเด้ มันตัวใหญ่ห่างมันบ่มีลูกมันบ่เลี้ยงลูก ปลาอันนินตัวอัน
วันนี้ที่ไก่มันเลี้ยงลูก
อ่าขี้ไก่น่ะมันเลี้ยงลูกบางเฮาปล่อยเฮิงไปเฮิงไปมันก็ตัวใหญ่อยู่เนาะ มันสิมีลูกมันตลอด เฮาซื้อเทื่อเดียวถือว่าจบเลยนะ
ซื้อตัวเดียวได้กินตลอดเนาะ
ปลาพวกปลาปากนี่ก็คือกันนะมันมีตัวพันธุ์เลี้ยงลูกพันธุ์บ่เลี้ยงลูกคือกันนะตัวนี้ก็
ซื้อมาปล่อยหลายๆกว่านี้
เออ
แล้วหลายปีไปเห็นแต่ลูกคนนี้แล้ว
อืม
โอ้ตะกี้พอมาทีม ขี้แก้วนะเต็มเบิด
เห็นแต่ลูกมัน
นะ เห็นแต่ลูกป่าอยู่
เอาควายเอาหยังลงมันยังมัก มันได้กินขี้ควาย อืมพี่น้องเนาะ ก็น้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เดี๋ยวเฮาสิ อ่าไปเบิ่งผู้ช่วยเพิ่นมาแล้วบ่ทั้งในใดเนาะทั้งเรือนของน้องดาว เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือบ่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มากดไลค์กดแชร์เบิ่งน้องๆสาบมื้อนี้สิแล้วบ่ห้องนะเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากนำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิอำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้ทุกคนพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ